บิวได้ทำการบิวมีลูกสมุน คือจะบอกว่าวันนี้เป็นคลิปที่บิวจะพาคนในครอบครัวไปช้อปปิ้งกันทุกคน แต่ว่าพลอยไม่อยู่ตรงนั้น
มันดีไซน์มัน
บุ๋มบั๋มเนี่ยบุ๋มบั๋มเป็นเบาๆนุ่มๆ
เฮ้ยมึงขายชาแนลเหรอ
ใช่ขาย
ของกูปะเนี่ย
เคยคิดจะขายกระเป๋า
ไม่เคย
เพราะอะไร
ก็ซื้อมาแล้วก็
ซื้อมาแล้วก็ชอบเลย
ไม่เป็นไร เราทำดีแล้ว ถือว่าเฮียไม่โกรธเฮียไม่โกรธ
อ่ะทุกคนให้ทายบิวชอบแบรนด์อะไร
โบชาแนลชาแนลกับ Dior ชาแนล Dior หรือไม่ก็ Balenciaga ว่าชาแนลกับ Dior หรือไม่ก็ Balenciaga หรือบางทีก็จะชอบ Prada
เนี่ย
ฮะ
ไม่หรือตรงไหม
ไม่มีลุยวิตอง
มีแต่นี่ก่อนโต เพราะว่ามันมีชาแนลใบใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ ให้ทายว่าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ฝั่งไหน แต่ปุ่ม subscribe อยู่ฝั่งนี้นะคะ คือจะบอกว่าวันนี้เป็นคลิปที่บิวจะพาคนในครอบครัวไปช้อปปิ้งกันทุกคนช้อปปิ้งอะไรไม่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง บอกเลยว่าถ้าเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยตื่นแต่ไก่โหนี่ทำผมตั้งแต่9โมงเช้าเลยนะกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองที่เป็นร้านที่แบบว่าจริงๆ คนรีวิวเยอะมาก เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไม่ไปได้ไงทำงานก็เพื่อสิ่งนี้ แล้ววันนี้เราก็จะเอากระเป๋าแบรนด์เนมที่เรามีเนี่ยส่วนหนึ่งไปให้ทางร้านเนี่ยประเมินราคาด้วย แต่ว่าพลอยไม่อยู่ตรงนั้น เราเป็น creator ใช่ไหมทุกคนเราแบบ
คนคิดคอนเทนต์แล้วต้องแบบมีความครีเอทีฟนิดนึงแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบ
บิวได้ทำการแผนการบิวมีลูกสมุน ถ้าทุกคนไม่รู้จักลูกสมุนของบิวบิวขอเบิกตัวลูกสมุนของบิวในบัดนี้ว่าเขากำลังไปทำภารกิจอะไร แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้าน KANEKOJI ขนไปทั้งครอบครัวเลยนะคลิปเนี้ยอ๋อทำเป็นแล่นบอกเลยว่า
KANEKOJI ค่ะถ้าฟังอยู่ดีๆก็คือร้านแตกแน่นอนบอกว่าช้อปปิ้ง
มีแสนหมดแสนมีร้านผ่อนได้ ร้านนี้ผ่อนได้ เคยได้ยินว่าร้านเนี้ยผ่อนได้แล้ว ไปดูกันว่าแบบว่ายังไง
สวัสดีครับทุกคน เราได้รับมอบหมายนะครับ หน้าที่อันทรงเกียรติก็คือ หน้าที่อันทรงเกียรติ หน้าที่อันทรงเกียรติ ตอนนี้เนี่ยโบกับบิวเนี่ยครับกำลังทำผมอยู่ที่บ้านบิวนะครับท่าน แต่เดี๋ยวเราต้องผ่านด่านลุงน้อยไปก่อน อ้าวสบายลุงน้อยสวัสดีครับ รู้ไหมว่าผมกับบิวทำอะไรวันนี้ ไปร้านแบรนด์เนม ร้านแบรนด์เนมที่ลุงน้อยไปมา แต่ว่าบิวทำคลิปนี่ขโมยกระเป๋าโบไปขาย ขโมยกระเป๋าโบไปขาย ก็เลยส่งผมมาวันนี้ ใบที่โบรักที่สุดคือใบไหนครับ ผมได้ผู้ร่วมขบวนการแล้ว
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าผมขโมยไม่ได้ เพราะว่าลุงน้อยอ่ะหยิบให้ผม
เลย confirm ว่าใช่ อันนี้แหละ
เวลาวางต้องเบา
ๆใช่ เห็นไหมว่าเขารักเขาห่วงไง
เข้าได้ยังไงวะ
ขอบคุณครับ นี่ น้องแนวของโบไปแล้ว
สุดแต่ทุกคนผมไม่คิดว่ามันจะง่ายดายขนาดนี้
แต่ลุงน้อยเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ผมได้รับมอบหมายมา2ภารกิจ ภารกิจแรกก็คือเอาของโบ ภารกิจที่2ก็คือกระเป๋ากุชชี่เฮียที่บิวเคยซื้อให้ แต่อันเนี้ยเราขอพี่บุ๊กเราเตรียมกับพี่บุ๊กเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายหน่อย แล้วเฮียเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าช่วงนี้บีบีไม่สบาย ลุย บ้านเฮีย เสร็จจบบ้านนี้นี่หลายชั้นมากเลย โอ้ยบีบีลูก เจ๊ขอแกล้งป๊าป๊าหน่อยนะ บีบีหายไวๆนะบีบีไม่สบาย เจ๊ขอแกล้งป๊าป๊านะ ไม่เป็นไร เราขอบีบีแล้วถือว่าเฮียไม่โกรธเฮียไม่โกรธ มันไม่ยากขนาดนั้นนะ มันง่ายเกินไปไหมเนี่ยว้าว แล้วเราก็ เอามาซ่อนไว้ เรียบร้อย ภารกิจของผมสำเร็จ ตัดภาพกลับไปที่บิวครับ
แม่สวยจังเลยตอนเช้าไปไหนเนี่ย
ช้อปปิ้งแบรนด์เนมกับบิวจ้า
โอ้โห
ช่างใหญ่ของเราคนนี้
ช่างใหญ่เหรอ
ช่างตัวใหญ่ช่างตัวใหญ่
นี่เดี๋ยวก็ไปซื้อให้เขาด้วยสิกระเป๋าอะ
โอ้ได้เดี๋ยวไปดูกันนะ
แต่ได้ข่าวว่าร้านนี้เขาราคาดี
ราคาดีมือสองโบไปดูกระเป๋าต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ดูกระเป๋าอะไรวะ
กระเป๋าแบรนด์เนมไง
กูเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อเหรอ
ไป
นี่ไงเอาไปขาย
เฮ้ย ลูกแม่ Balenciaga
โบจำที่เจ๊เคยซื้อกล่องสุ่มได้ปะ
เนี่ย
เจ๊จะเอาให้เขาไปตีราคา
ไม่อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
นี่เอาไหมไม่ขายจริงไหมเนี่ย
เก็บเถอะอีบีบี
แต่ห่ออย่างดี
มึงหน้าเหมือนบีบีเลยว่ะ ภารกิจของเราเรียบร้อยดีไหมลูกสมุน
เรียบร้อยครับเจ้านาย
ทำดีมาก
เรามีผู้ร่วมขบวนการคือลุงน้อยไปตรงนั้นเลยขอบคุณครับ
คู่กรณีมาแล้วคู่กรณีขึ้นมาแล้ว นี่เอาชุดไปให้เฮียด้วยเพราะว่าเฮียเนี่ยไปเฝ้าลูกนะ
เฮ้ยนี่พูดก่อนนะว่า
พกเงินไปกี่ล้าน
ระดับนี้รูดอย่างเดียว
รูดยังไงวะ
รูดเราไม่จ่ายรูดเราไม่จ่าย
ธนินพกเงินไปเท่าไหร่
วันนี้แหละครับบัตรเครดิตครับล้วน
เชดโหเขาให้ผ่อนได้นี่เอาใหญ่เลยนะพวกเนี้ย
ผ่อนนาน10 เดือนนะคะ
ใช่
0% นะคะ
ใช่โบรู้ป่าววันนี้จะทำคลิปอะไร
โบไม่รู้อะไรนะโบรู้แค่ว่าไป KANEKOJI โบก็จะไปด้วย
เอาล่ะ
ค่ะทางนู้น
อุ้ยไม่ได้เจอเฮีย4 วันนะ ลูกเป็นไงบ้างเรามารับเฮียที่โรงพยาบาลนะทุกคน
เฮ้ยผม
เฮียไปเอาชุดมาให้วันนี้บิวจะมารับเฮียนะไปช้อปปิ้งนะ
ช้อปปิ้งที่ไหน
KANEKOJI ร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง
ใครขึ้นไปเอาเนี่ย
ธนิน
ขึ้นไปเอาในตู้เหรอ
ใช่บิวเอามาให้เฮียเปลี่ยนเลย
รู้ไหมว่าขึ้นไปห้องเฮีย
เจอใครนอนอยู่
เจอมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่มีอุ้ย
ปากต่อปากน่ากลัว
เอาแล้วแหละ
เฮ้ย
รู้ไหมขึ้นไปห้องเสื้อผ้าเฮียเจออะไรรู้ป่ะเจออะไร
เจออะไร
เปิดตู้มาปุ๊บ
ฆ่าแมลงชาร์กแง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 กอ่ะ
เปิดตู้มาปุ๊บเสื้อลายประมาณ 40 ตัว
เสื้อ
มีเสื้อขาวตัวเดียวคือตัวเนี้ย
เสื้อลายฮาวายนะ
ใช่
อ่ะทุกคนฟังนะวันนี้เนื่องในโอกาสที่เรากำลังจะไปช้อปปิ้งกระเป๋าแบรนด์เนมกันนะพี่ขอถาม3คำถามง่ายๆทำไมถึงชอบกระเป๋าแบรนด์เนม
ดีไซน์
เฮียชอบเพราะว่า
แพง
ความคงทนของมันมันทนกว่าปกติ
แล้วแม่
มาชอบที่เขาออกแบบมาเป๊ะๆกลับมาเลย
อ๋อ ทำไมแล้วท่านนินทำไมถึงชอบกระเป๋าแบรนด์เนม
ชอบการออกแบบชอบการดีไซน์เพราะว่าแต่ละแบรนด์เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
แล้วรู้ไหมว่าทำไมบิวชอบกระเป๋าแบรนด์เนม
ทำไม
เพราะว่ามันเป็นรางวัลให้กับชีวิตบิวรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ประเมินค่าไม่ได้
หวังว่าคงตัด
อะไรนะ
หวังว่าคนตัดคงเห็นหน้าเฮียมันทำหน้าอย่างนี้ใส่มึง
เนี่ย คำถามต่อไปมาคำถามต่อไปชอบแบรนด์ไหนที่สุดพูดยากว่ะอ่ะงั้นแม่ก่อนโบไม่ต้องพูด
อ๋อ Chanel
ชอบชาแนลใช่ปะ
ชอบที่สุดในโลก
เฮียชอบแบรนด์อะไร
เฮียก็กุชชี่
อ่ะโบอ่ะ
ชาแนลกับ Dior
ถ้าให้เลือกแบรนด์หนึ่งเลือกอะไร
ชาแนลอะ
หรอชาแนล
ไม่ความจริง Dior แต่ชาแนลก็ชอบ
เอออะไรเนี่ย
ชอบโบเตก้า
โบเตก้าเพราะอะไรวะ
มันดีไซน์มัน
ชอบ
บุ๋มบ่ำเดีย
ไอ้นั่นดี
บุ๋มบ่อมเป็นเบาๆนุ่มๆอ่ะทุกคนให้ทายดูชอบแบรนด์อะไร
แบรนด์ที่เฮียรู้
โบรู้
อ่ะไม่มีใครทายถูก
ไม่โบขอทายก่อนแป๊บนึงทายถูกได้เลย
ไม่ได้กระเป๋าไปเลยใบหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บนึง
ไอ้บิวมันชอบบาลอง
โบรู้จะชอบ ไม่โบว่าแจ้ชอบไอ้นี่ Dior
อ้าว Dior ตอบแล้วแม่
มาชาแนล
อ่ะได้ทานีนะ
ชนินพี่นินก็รู้ดิ
เดาว่าแจ้ชอบอะไรอ่ะ
อ่ะ
Cartier ไง
Cartier เหรอ
ชอบชาแนล
อ่ะเฉลยแล้วฟังดีๆนะ
ถ้ากระเป๋าน่าจะชอบ
ใครจะเป็นคนที่ได้
โบ Chanel Chanel กับ Dior Chanel Dior หรือไม่ก็ Balenciaga ว่าชาแนลกับ Dior หรือไม่ก็ Balenciaga หรือบางทีก็จะชอบ Prada
เหมาหมดเลยมั้งน่ะ
เจ๊ชอบแบรนด์
ชาแนล
KANEKOJI
อุ้ย
เขาไม่ใช่
ใช่แบบอ้าวเป็นแบรนด์เนมไหม
มันจะพยายามจะพูดให้ออกไปจากแบรนด์อื่นให้เราเลือกมันจะได้ไม่ต้องซื้อไอ้ควาย
รู้ป่ะถ้าเมื่อกี้
คาเนโคจิไม่ใช่แบรนด์
เขาเป็นร้านขายแบรนด์เนมมือสองไง
ใช่ไง
ก็ใช่ไงชอบ
ก็นึกว่าแบรนด์กระเป๋า
ไม่เจ๊บอกเจ๊ชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษให้ทายรู้ชอบแบรนด์อะไร
รู้ชอบแบรนด์อะไร
เขามีของหลากหลายของมือสองของมือหนึ่งวันนี้ก็มีแล้วก็แบบว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนมให้เราเลือกหลายแบรนด์มากเราเลือกไม่ได้เราเลือก KANEKOJI เลยเนี่ย
เขาหายหมดแล้ว เออหายหมดแล้วถ้าไปก็ไปดิ โรงพยาบาลไม่มีเชื้อ
เชื้อโรคอะมันมีตอนที่เฮียเข้าไป
ทำไมอ่ะรู้ป่ะตะแกถ้าใครตอบ KANEKOJI กูซื้อให้เลยนะใบหนึ่งตะแกกูพูดจริงๆไม่มีใครตอบอ่ะ
หรอไม่ พูด
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านทุกคนไป
ไม่ไป
คาเนโคจิโบไม่ไป
ไป ถ้าไปคาเนโคจิไป
แต่ถ้าไป
ถ้าไปที่อื่นไม่ไปไม่
ไม่ไปอ่ะ
อ๋อ
ไปเลยถ้าคาเนโคจิต้องมีโบอยู่ตลอดเวลานะคาเนโคจิ
เออเพราะว่าโบเป็นหุ้นส่วนเขา
ใช่
เจอกันที่ร้านนะ
อย่าเรียกโบว่าเด็ก
นี่เห็นแล้วร้าน KANEKOJI นะทุกคน
แต่ไม่รู้รถตู้เข้าได้ปะ
โอ้ my god มีที่จอดรถด้วยเข้าไปเลย นี่ โอ้ my god ถึงแล้วนะทุกคนร้าน KANEKOJI ก็คือจะบอกว่าเขาเป็นร้านแบรนด์เนมมือสองใจกลางกรุงเทพที่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังติดตาม
นู่นไปแล้วตื่นเต้นกันอยู่นะ
เล็งกันอยู่ไม่จะบอกว่าถ้าใครเอารถมาก็คือสะดวกมากจอดตรงนี้เลยข้างๆร้านดู ข้างๆร้านเลยแต่ถ้าใครที่แบบว่าเดินทางโดย BTS ก็คือลงสถานีพร้อมพงษ์แล้วก็เข้าซอยสุขุมวิท 24 มาแล้วก็เดินมา100 เมตรถึงเลย
ใช่เนี่ยมันจะเดินเข้ามาทางนี้เดินเข้ามาทางนี้ทุกคน
สะดวกมาก
มึงเฮียมันจะทุบกระจกมันจะเอา
แล้วก็มาถึงไง
เฮ้ยเฮียอย่าทุบกระจกเฮีย
อยากได้ทุกใบเลยอ่ะ
แต่ว่าเอาจริงนะร้านดูแบบดูหรูหราขนาดเนี้ยแล้วเราจะซื้อได้ปะวะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเราซื้อได้ไหม
ไม่คือมึงร้านหรูมากจนโอ้ย
มันเป็นอะไรของมันอ่ะ
ตื่นเต้นไม่ค่อยออกจากบ้านร้านนี้คือดีไซน์สวยมากทุกคนมันเหมือนแบบเข้าไปดูข้างในเถอะ เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยได้เข้าครั้งแรก
โอ้
ว้าว
ร้านหรูหรามาก
เฮ้ยเอาดีๆเหมือนเข้าช็อปแบรนด์เนมเลยนะ หรูมาก
มาเออเฮียกลับ
มาครั้งแรกโหดีไซน์แบบหรูหราดูแพงมากมาถึงก็เจอหลุยเลยที่ไม่มี
กลับบ้านไป
ไม่มีไอ้นี่ปะมีเชือกหรืออะไรอย่างงี้ปะ
ลุยวิตตอง เฮีย
ฮะ
เฮียมีหลุยวิตตองไหม
ไม่
ไม่มี
เฮียก็ต้องพูดว่าพี่ไม่มีลุยวิตตอง
ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กองโตพอไอ้เหี้ย
มีแต่นี่ก่อนโต
อ่ะก็เดี๋ยวจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีแบรนด์เนม specialist ด้วยก็แบบว่าถ้าเราสงสัยแบรนด์ไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คือถามนี่ไงพี่คนนี้
ถามที่พนักงานได้เลยนี่
ใช่
ครับสวัสดีครับ
คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ อุ้ย
อุ้ยโอ้ยแม่มีบทแล้วอ่ะ
เขาเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
เอาเหรอมานี่นี่เหรอ
เขาจะบอกเราได้ว่าอันไหนใบไหนใบไหน เดี๋ยวสอบถามนิดนึงว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ
ของเรามีบริการรับซื้อฝากขายค่ะแล้วก็มีสปากระเป๋าด้วย
สปากระเป๋า เอามาเปล่าโบกระเป๋าอะ
เนี่ย
ก็คือเปลี่ยนจากกระเป๋าที่แบบเก่าๆแล้วให้แบบ
เคยเห็นเกลือปะ
ทำไม
ขึ้น อะไรครับผมก็เอามาทำสปาไง
อ๋อเปลี่ยนจากกระเป๋าแบบเก่าๆให้ใหม่ขึ้น
อ๋อ
เขาเป็น
ไม่บางทีอะกระเป๋าที่แบบแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยเวลาเราใช้แบรนด์เนม
แบรนด์อะไรนะ อ๋อ
แบบเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีการแบบชำรุดบ้าง
แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำสปาค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาฝากขายใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะให้มาประเมินด้วยก็คือที่ร้านจะดูให้ด้วย
อ่ะเราไม่ได้ซื้อให้เฮียใบหนึ่ง
เฮียเขามีผ่อน0% 10 เดือนเฮียก็ซื้อเองดิมี
มีด้วยเหรอรูดได้ด้วยเหรอครับโอ้โหสบายเลยอย่างนี้
ใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวขอเดินดูก่อนแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ซื้อได้เลยนะ
นี่ข้างล่างอุ้ยรองเท้าน่ารักมากเลยอะมีจีวองชี่มีชาแนล
ไหน YMC
ต่างๆอุ้ยคู่นี้แบบ summer มากเลยนะโบอุ้ยน่ารักมากเลยอะคู่เนี้
ใช่ไหม
ไม่แต่จะบอกว่าใช่เหมือนกันนะไม่ต้องไม่สภาพดีมากเลยอะ
ย จีวองชี่
ไม่คือที่นี่อ่ะ
หมายถึงสภาพของ
ของ โบอยากแนะนำเฮียเป็นไรอ่ะ
เคยโดนตบด้วยชาแนลป่ะ
อย่าใจเย็นๆ
ไปลงขยะไปลงขยะ
ไม่จะบอกว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เนมมือสองที่แบบว่าสภาพนางฟ้าสภาพดีมากแล้วสังเกตป่ะว่าทุกอันน่ะเขาจะติด tag ให้เนี่ยติดชื่อแบรนด์ติดเนี่ยดูมีรายละเอียดสินค้าราคาสภาพ
เอาจริงๆนะจะบอกเลยว่าเวลาไปร้านแบรนด์เนมอะไรเงี้ยเป็นคนกลัว
กลัวอะไร
แบบสมมติเรามีเงินก้อนหนึ่งใช่ป่ะแต่กลัวที่แบบเท่าไหร่วะถ้าเกิดเราอยากได้นี้แล้วอุ้ยราคาแบบเรามีงบ
เท่านี้
อ่ะงั้นเดี๋ยวดู
จะเป็นยังไงวะ
คู่นี้ให้ทายว่าเท่าไหร่อ่ะห้ามดู
29,000
เห็นแล้วเหรอ
คิดไว้
เห็นแล้ว
แหมกะให้ถูกเลยนะ
คิดไว้
เอาดีๆ
29,000
คิดไว้ว่า
29,000
ว่าใช่แน่
ๆว่าใช่
ใช่
ต้องใช่แน่ๆ
ๆเฮียว่าเท่าไหร่เฮียว่าเท่าไหร่
คู่นี้เหรอ
เท่าไหร่
25,000
อ่ะบิวว่าถ้าใครทายถูกต้องซื้อคู่นี้เลย
งั้นกูทายไม่ถูก
4-5 หมื่น
บิวเป็นคนที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองมากๆรู้ป่ะทำไม
ทำไมเหตุผล
มันมีความคลาสสิกมันมีความแบบคือรู้สึกว่าหนึ่งด้วยนะราคาดีด้วย
ราคาดีถูกต้อง
บางทีมือหนึ่งเนี้ย
ของอาจจะหมดเร็วหรือว่าอาจจะแบบราคาเราเอื้อมไม่ถึง
ใช่
แต่พอมาเป็นมือสองปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยราคาเอื้อมถึงนะ
แล้วสภาพนิว
เวลามากระเป๋าร้านแบรนด์เนมอะถ้าไม่อยากแบบหมดตัวให้แต่งตัวที่ไม่ใช่
ทำไมอะ
ก็เข้ากับทุกชุดเลยไงถ้าแต่ง
จริง
นี่กระเป๋าที่เราจะเอามาประเมินราคานะคะ จะถ่าย react ตัวเองก่อนแป๊บนึง
อยากแบบเป็นคนชอบไปในมือสองมาก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะมาก
อาณาจักรเข้าใจว่าอาณา
เฮ้ยอยากมีห้องแบบนี้เลยอะนี่คือห้องในฝันทุกคนเฮ้ยมันแบบ Amazing มากแล้วแบบคือชอบมากเพราะว่ามีหลายแบรนด์แล้วแบบบางแบรนด์ก็คือแบบเนี่ย
เฮ้ยใบนี้ใบนี้
สวยมาก
พรุ่งนี้วันเกิดกู
ไม่แต่ยังต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าที่ร้านเนี้ย
My birthday tomorrow
ไม่ยังต้องบอกอย่างหนึ่งฝากบอกเขาด้วยว่าต้องซ่อมกำแพงนะกำแพงร้าวแล้วนะ
ไม่ใช่เขาเฮียเขาเป็นลายเขา
ระหว่างที่บิวไปประเมินราคาเนี่ยให้ทุกคนเลือกหนึ่งใบที่ตัวเองชอบว่าทำไมถึงชอบใบนี้
แค่นั้นเหรอ
ใช่แค่นั้น
แล้วได้กลับบ้านเลยป่ะ
ไม่ได้ก็ผ่อน0%ไงไม่งั้นไปประเมินราคาด้วยกันก่อนไป
ไม่มึงไปเลยเดี๋ยวกูเลือก
ไม่ไปด้วยกันไปทุกคนไป
ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรทุกบางทีทุกคนแบบว่าอะไรอ่ะเผื่อเพื่อนๆจะเอามารับซื้อฝากขาย
อ๋อ
ถามจริงๆนะเคยคิดจะขายกระเป๋า
ไม่เคย
เพราะอะไร
ก็ซื้อมาแล้วก็
ซื้อมาแล้วก็ชอบเลย
จริงคิดเหมือนกันแต่ละใบมี story ไง
story คือ
ที่ซื้อจากกล่องสุ่มแล้วเนี่ย
จำได้
เอาวันนี้มาขายหมดเลย
บ้า
แต่ที่นี่
มึงบ้าไปแล้ว
ไม่แต่จะบอกเฉยๆว่าถ้าเฮียมีความคิดที่อยากจะขายอ่ะ
ร้านนี้ก็รับ
ร้านนี้รับเอาจริงเคยขายใบไหนในชีวิตไหม
ไม่เคย
เพราะอะไรวะ
มันทำใจไม่ได้อ่ะ
คือแต่ละอย่างที่มันมามันมี story ในการซื้อเว้ย
เพราะว่าคนเราปกติจะซื้อแบรนด์เนมคงไม่เดินแล้วซื้อเลยซื้อเลย
มันต้องมี
แต่เจ๊เป็นอย่างนั้นนะ
มันต้องมีเหตุการณ์สำคัญเว้ยว่าวันเกิดวันสำคัญวันครบรอบอะไรอย่างงี้
วันวิสาขบูชาซื้อใบไหน
เหมือนอย่างที่บิวซื้อให้อย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร นึกไม่ทัน
เหมือนอย่างที่เราไปซื้อชาแนลแล้วก็ใบนั้นใช่ไหม
ก็ใช่
story ใบนั้นคืออะไร
ถูกใจมันคือ destiny
และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นโบเกิดถูกใจสิ่งนี้ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆทุกคนสิ่งที่ไม่คาดฝันไอโบมันจัดใบนี้ว่าไซส์นี้เนี่ย เป็นไซส์ที่เหมาะกับโบมาก แล้วก็มีของพอดีเป๊ะ
อย่างโบอย่างเงี้ยอยากได้คลาสสิกมานาน
แต่ว่าไม่เคยคิดว่าจะซื้อใบใหญ่นะ
แต่พอไปสะพายใบเล็กเท่านั้นแหละแขนบัง บังกระเป๋าหมดเลยบังกระเป๋าหมดเลย
อ๋อตัวเราจัมโบ้ไป เราเลยต้องซื้อไซส์จัมโบ้
ใช่ก็เลยต้องซองใส่ใบใหญ่
ซองใส่ไป
แล้วใบใหญ่มีของพอดีแล้วคลาสสิกใครๆก็รู้ว่าไม่มีทางจองได้ ตอนที่โบซื้อมาทุกคนถามว่า
ได้ได้ยังไง walk in แล้วได้ได้ไง ไม่มีทางที่ walk in จะได้
แต่ว่าบิวอะมีความคิดนั้น ถ้าร้านนี้มีอะไม่แน่ เพราะว่าอยากได้คลาสสิกมือสอง
มึงครับ
มีครับ
มึงครับผมอย่าพูดอย่างนี้ครับอ่ะมึงจะเอาใบไหนครับ
เอาเฮียก่อน เฮียชอบใบไหนที่สุดในชีวิต
กุชชี่
ใบที่บิวซื้อให้เหรอ
อ๋อใบที่
เอาดีๆจริงเหรอ
ชอบที่สุดเลยใช่ไหมไม่
ร้องไห้
มันไม่มีที่สุดเฮียชอบทุกใบที่เป็นของแบรนด์ของแบรนด์
ที่รู้สึกว่าใบเนี้ยภูมิใจมาก
ก็เป็นกระเป๋าตังค์ล่าสุดซื้อเอง แต่ถ้าเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นก็คือเป็นใบที่บิวซื้อให้
แล้วใบพี่บุ๊กอะ
แล้วใบพี่บุ๊กนั่นคือเป็นความประทับใจครั้งแรกที่
ๆแปลว่าเขามีเรื่องราวเขาเป็นคนที่แบบแบรนด์เนมแบบ
ถึงไม่ขายไง
คือเฮียไม่คิดว่าจะขายอีกแล้วเลยใช่ไหม
ไม่ คิดเลย ต่อให้ขาดอะไรก็ไม่ขาย
งั้นเดี๋ยววันนี้เราตามพี่แบรนด์เนม specialist ไปเพราะว่าวันนี้บิวเดี๋ยวบิวคิดว่าบิว
มีห้อง
ของสุ่ม
มีห้องตีราคาด้วย
มีห้องประเมินราคา
โอเค
เอาจริงอยากเอามามากเลยลืม
ไปไหน
อยากรู้เฉยๆว่าตอนนี้มันราคาเท่าไหร่ให้เขาประเมิน
ไปเดี๋ยวไป
ห้องบอกไม่อยากขาย
ผูกใจ มันคือ destiny ผูกใจ ผูกใจ ไม่ได้อยากขายแต่อยาก
ไปไปไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องประเมินราคากันนะคะทุกคน
ไม่ถามจริงบิวนี่
อุ้ยห้องประเมินราคาสวยมาก
ไม่กูจะบอกว่ามาถ่ายรูปนี่ก็ยังคุ้มเลยนะเนี่ย
ใช่ เป็นแบบว่าห้องกระจกเรือนกระจกอะหรูหรามาก เอาดีๆปะโอ้โหเฮ้ยห้องข้างใน
โอ้โหมีห้องลับเขาเรียกว่า secret room
เฮ้ยห้องสวยมากสไตล์ญี่ปุ่นอะตอนนี้เราพาคนในครอบครัวเรามาอยู่ที่ห้องประเมินราคาแล้วกับพี่แบรนด์เนม specialist นะคะวันนี้บิวเอารองเท้ามาจะให้พี่ประเมินเพราะว่าอันนี้ใส่น้อยมาก อันนี้อยากดูว่าแบบสภาพเป็นยังไงบ้างคะโอเคไหม
เท่าที่ตามมองปุ๊บกลิ่นแรงมาก
เป็นยังไงบ้างคะสภาพ
สภาพก็คือน้องอะค่ะพื้นยังดีอยู่เลยแล้วทรงก็คือเหมือนใช้งานมาก
Like new ได้ไหมคะ
Like new ได้เลย
Like new คือ
Like new แปลว่าเหมือนใหม่
อ๋อ
นี่อันนี้เป็น YSL อันนี้ถือว่า like new นะคะ
อันนี้ like boy เลย
อันนี้ถือว่าสภาพ like new ได้เลย
เห็นไหมเป็นคนใช้ของแบบรักจริงๆอะถนอมมาก อันนี้ถือว่าสภาพเป็นไงคะ
สภาพอะค่ะทางร้านให้ 90-95%
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็คือเหมือนใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ
Like new like new
รู้สึกดีไหมเฮ้ยมึงขายชาแนลเหรอ
ใช่ขายเลย
ของกูปะเนี่ย
ไม่ใช่ของอู
มึงเอาของกู
มึงไปเอามาตอนไหนวะเนี่ย
มึงไปเอาตอนไหนไม่เหรอ
ของเจ๊
ใจเย็น
อูเอาของเจ๊จะซื้อมา
โบรู้ได้ไงว่าของโบเดี๋ยว
ของไอ้บิวมัน
ของเจ๊
ไม่โบรู้ได้ไงว่าของโบ มีอะไรบอก มันเหมือนกันนะ
โทษนะ
ของเจ๊
ของเจ๊จริง
ของ
ของเจ้
เขาซื้อมาตั้งนานแล้ว
ไหน
รู้ได้ไงวะ
เมื่อเช้ายังอยู่เลย
เอาไปตรงนั้นเลย confirm ว่าใช่ อันนี้แหละขอบคุณ
นี่ไปเอามาตอนไหนวะ
จริงๆใบนี้นี่สภาพเป็นไงบ้าง
ทำไมโบรู้ว่าของโบ Like new ค่ะอันนี้ใช้ไป 2-3 ครั้ง
ภาพสวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาขายเลย
เดี๋ยวกูต้องตบเลยค่ะ
ถ้า like new นี่คือใกล้เคียง
ไม่มันเป็นรุ่นฝั่งไมโครชิปแต่หนูไม่ได้ขายนะคะ
ขายได้นะคะฝากขายได้ราคาดีด้วย
โอ้ยไม่เป็นไร ใครไปหยิบขึ้นมา
ของแจ้
กูจ่ายเดือนหน้าเงียบ
มันยังไม่จ่ายตังค์บิว
ยังไม่จ่ายเงินมัน
ก็ถือว่าใบนี้ได้ like new
ได้ค่ะ
แล้วใบต่อไปค่ะใบต่อไป
ก็ว่ามันมีชาแนลใบไหน
เด็กขอแกล้งป๊าป๊าหน่อยนะ เราขอบีบีแล้วเฮียไม่โกรธเฮียไม่โกรธว้าว
ก็ว่ามันมีชาแนลใบไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียไม่โกรธเฮียไม่โกรธ
ว่าอะไรเฮียล่ะ
ไอ้เหี้ยนี้
รู้ได้เหรอของเอง
ไม่ให้รู้แล้วมันไม่มีหรอก
ไอ้บิวอะ
บิว
เฮ้ยแล้วคือกลับไปตอนที่ประทับใจใบไหนที่มันถามอ่ะ
รู้สึกว่าใบนี้ภูมิใจมาก
ใบที่บิวซื้อให้ถึงไม่ขายไง
คือเฮียไม่คิดว่าจะขายอีกแล้ว
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
เอาทำไมขายไม่ได้เหรอ
ไม่ขาย
บิวรู้ช่วงนี้เฮียต้องจ่ายค่าเทอมลูก
ไม่เป็นไร
ดูหวังดีจะได้ไปเกาหลีด้วยกัน
เฮียบอกกูก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ใบนี้ถือว่า like new ไหมคะ
สภาพสวยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขายเลยใบนี้
ขายเลยนะคะ
ใช่
เราขายหมดเลยป่ะทั้งบ้านเลยป่ะเนี่ย
ขายเลยอุ้ยดูหน้าเฮียดิอุ้ยจะร้องไห้อ่ะ
เอามาทำไม
ร้องไห้
เออเฮียร้องไห้เออเฮียเสียใจ
เฮียพูดว่าไม่ได้รักใบนี้บิวก็เลยขาย
พูดตอนไหน มันเอาของที่บ้านมาขายหมดเลยอ่ะ
ขายไป
อย่ายุ่ง
ไม่ตัดมาที่ตอนแรกที่มันบอกว่าไม่คิดจะขาย
คือเฮียไม่คิดว่าจะขายอีกแล้วเลยใช่ไหม
ไม่คิดเลย
ถามจริงตกใจปะ
ไม่
ตกใจดิไม่กูเห็นอันเนี้ยแล้วกูงงว่าคุ้นๆเนาะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมี
เก็บ
ขายแล้วอ่ะ
คือจะบอกว่าคลิปนี้มันเอาของคนในบ้านมาขายหมดเลยนะ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่ละ
ทำใจไม่ได้
อันนี้ของบิวอันนี้ของบิว
ให้กูสิเออชอบใบนี้มากเลยรู้ป่ะ
ซื้อดีโบ
สภาพ like new เลยค่ะ
นี่อุ้ยอันนี้ก็ขายให้แบบ like new ไหม
ให้ like new เลยค่ะ
คือมันไม่เคยใช้สักครั้งเอาโอเคได้ขอบคุณนะคะเดี๋ยวดูขอเดินดูรอบๆก่อน
ได้เลย
อยากรู้ราคาจ้ะ
เหมือนกันเป๊ะ
อีกสักใบไหมคะเฮีย
Let's get it on to your favorite song. The night is young.
นี่น้องโบก็คือแบบชอบใบเล็กๆใช่ไหมลูก นี่คุณโบมาใบนี้เหมาะกับโบมากเลยอะ
Wrap my arms around you 'cause you sweep me off my feet.
ใบนั้นอยู่ใบนั้นนี่เดี๋ยวนี้ชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆทุกคนเพราะว่าสัมภาระเราเยอะเวลาเราแบบเขาเรียกว่าอะไรขนของอะไรเงี้ยนี่ใส่ของได้เยอะมากเลยอะน่ารักอะหลังจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะบอกเล่าความประทับใจก็คือว่าพี่
ไม่สบายเหรอ
อะไร
มึงซื้อที่นี่แล้วเหร
ใช่ สนุกจะบอกว่าพอเราเดินมาสักพักนึงสิ่งที่ประทับใจนอกเหนือจากกระเป๋าคืออะไรป่ะ
พี่เดินตามตลอด
พี่แบรนด์เนม specialist เขาให้ข้อมูลตลอดเลย
ถูกต้อง
แต่จะบอกนะเขาไม่ยัดเยียดเลยนะไม่แบบ
เอาไปเลยค่ะรุ่นนี้เอาไปเลยเอาค่ะ
อ๋อ
เลยไม่ค่อย
กลัว
เขาจะมีแต่พูดว่าลองได้นะคะ
ใช่
สะพายได้นะคะ
รุ่นนี้เป็นอย่างนี้นะคะ
ยางหงวง
ผ่อนได้นะคะ
คนเราไปช้อปปิ้งต้องการความสบายใจและที่นี่ให้ความสบายใจให้บริการระดับพรีเมียมเลย จะบอกว่าตั้งแต่ไปฝากขายไปประเมินราคา การบริการเขาเนี่ยคือใส่ใจทุกรายละเอียดทุก detail ทุกขั้นตอนเลยนะ จะบอกว่าถ้าสมมติว่าอยู่บ้านแบบไม่ว่างเงี้ยทุกคนหรือว่าดูเราอยู่ตอนนี้ให้กดเข้าไปเลยที่ IG แล้วกด follow เลย kanekoji_official แล้วถ้าเราอยากได้สนใจให้ add ไลน์ไปที่ @kanekoji
แต่เฮียมาแล้วเฮียแบบเฮียประทับใจคืออะไรป่ะคือแบบ
บริการ
บริการประทับที่บริการเฮียสำหรับเฮียนะเฮียไม่ค่อยรู้เรื่องกระเป๋ามากมายแต่ประทับใจเรื่องบริการเพราะว่าเฮียชอบคำที่เขาพูดว่าพนักงานพูดว่าลองได้นะคะไม่ว่าราคาจะเท่าไหร่สามารถหยิบลองได้เลย
มันทัชใจคนอย่าง
เออ
เป็นเราแบบเฮ้ยราคาเป็นแสนเงี้ยจะไปจับอย่างงี้ใช่ไหม
แต่นี่คือแบบให้สะพายได้เลยอะไรเงี้ยสามารถสะพายออกข้างนอกไปเลยก็ได้
เขาเรียกขโมย
ขโมย
เอางี้มาในห้องนี้ชอบใบไหนที่สุดมาเลือกกัน
เอาอีกแล้ว
ได้บอย
โบหยิบบอยมาเฮียชอบใบไหน
นี่อยากให้ซื้อให้บุ๊ก
ใบไหน
ใบนี้
มาสะพาย
เฮียอยากได้เฮียอยากซื้อนี่ให้แฟน
นี่สวยมากเลยอ่ะ ผู้ชายก็สะพายได้
เอาละ
วิแม่มาแล้วโคโค่ชาแนลโคโค่นี่ สำหรับบิวก็คงไม่ มีอะไรนอกจากใบนี้เขาจะมีแบบ detail แบบเป็นหนังตรงนี้สวยมาก crossbody ไป แม่แล้วก็จะบอกทุกคนว่าอะไรรู้ป่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะไปติดตามได้ที่ IG kanekoji_official นะเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายหรือว่าจะ add ไลน์ไปสอบถามได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับเรา
2022
ก็บอกแล้วว่าวันนี้เคยเห็นเพื่อนใน IG สะพายสวย ไหนๆเรามาที่นี่แล้วสักใบไหม
ขอโทษนะ
เจ้รู้ด้วยเวลาที่
ไปจ่ายใบนั้นก่อน
โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะทุกคนแล้วก็มาติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ร้านนี้นะทุกคนเพราะว่าอาบิวก็คือชอบกระเป๋าแบรนด์เนมมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าแนะนำที่นี่ไหมแนะนำเลยว่าถ้าใครชอบกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองก็มาช้อปปิ้งที่นี่ได้อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกนอกจากบริการดีพรีเมียมต่างๆร้านสวยอะไรแล้วนะรู้สึกว่าอะไรปะเรียกว่าเป็นความเป็นส่วนตัวแล้วมีกระจกรอบด้านเลยอะแบบดีมากรู้สึกแบบไม่อึดอัดรู้สึกผ่อนคลายอะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนก็เราติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะทุกคน ไป